เราพาลูกมาหาหมอที่มอแล้วนี่ พนักงานโรงแรมเดินไปส่งเราต้องไปตึกด้านหลัง ป่ะ เราต้องมาพักที่โรงแรมเจบี โปรโมชั่น ร้อยเก้าเก้า ไม่ใช่ พูดเล่น ใช่ไหม
ครับ
พี่นะคะ
ช่วงนี้คนเยอะเหรอครับ
วันนี้ไม่ค่อยเยอะพี่ส่วนใหญ่เขาแต่งงานกันเยอะพี่เขาแต่งงานกับมีงานประชุม
อืมที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ครับไม่เหมือนที่อื่นเลย
อืม
ที่อื่นเขาไม่ค่อยมี
โอ้ย ไม่แต่ส่วนมากที่ที่นี่คือมีจะมีประชุมมีสัมมนามีไอ้พวกอบรมอะไรอย่างนี้เยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันมันหนักกับพวกผมเนี่ยพี่เพราะปกติผมมันต้องชุดอย่างนี้มันไม่น่าจะเป็นพวกที่ต้องไปยกของประชุมเนี่ยพี่แต่
อืมอืม อืมอืม
ใช่ครับ
ทีนี้เบลที่นี่ต้องทำหมดเลยอะพี่
อืม
เนี่ยอย่างนี้ไอไอบุฟเฟ่อะไรอะไรอะคะอยู่ในโรงแรมหรือว่า
อ๋อครับอยู่ในโรงแรมครับผมมาสามจ่ายสองครับ
อ๋อ อยู่
สามสามสาม
ครับสองสาม โอเคครับ
ค่ะ นี่ไงมีอ่าง คือลูกบอกว่าโรงแรมไหนก็ได้ให้มีอ่าง ลูกจะนอนที่นี่
โอเคครับพี่
โอเคค่ะ
ขอบมากครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่จะตกลงไปตายหมดแน่
ไหนดูสิ โอ้ยทึบเลยอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรวิวมันก็สวยอยู่นี่ตึกด้านหลังฝั่งนี้
ของดี
เพราะว่าตึกด้านหน้าเต็มเตียง เดียวมีแต่เตียงคู่แค่นี้แหละ